ในฤดูมรสุมแบบนี้ชาวเลราไวย์จังหวัดภูเก็ตก็ยังสามารถหาปลาตัวใหญ่ได้นะคะ ไม่เพียงสร้างรายได้ให้กับตัวเองค่ะ ยังสามารถแบ่งปันให้กับพี่น้องชาวเลหมู่เกาะอื่น ๆ ที่ต้องปิดการท่องเที่ยวเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ด้วย ติดตามกับนักข่าวพลเมืองคุณชาญวิทย์ สายวันค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูมรสุม ชาวเลราไวย์สามารถจับปลามงพร้าวได้เยอะซึ่งเป็นปลาขนาดใหญ่ ตัวหนึ่งไม่ต่ำจาก สิบ กิโลกรัม และมีราคาค่อนข้างสูง กิโลกรัมละ สองร้อย กว่าบาท โดยใช้บูบูตามภาษาอุรักระโวย หมายถึงไซหรือลอบ เป็นเครื่องมือประมงในการดักจับปลาขนาดใหญ่กันด้วยตาข่าย เพื่อจะเลือกจับเฉพาะปลาใหญ่ โดยการนำไปจมทิ้งไว้ในทะเล เจ็ดถึงสิบห้า วัน ความลึกประมาณ สิบถึงสามสิบ เมตร แล้วจะทำการดำลงไปจับปลาในไซขึ้นมา เป็นรายได้เลี้ยงครอบครัว
วันนี้เราเราไปออกเรือหาปลาพวกเนี้ยยังยังได้อยู่ไหมเยอะอยู่ไหม
ก็ก็ใช้ได้ เวลาลมเข่งทีนึงปลามันก็เข้ามาทีนี้
นักท่องเที่ยวน่ะที่เขาเปิดภูเก็ตแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้ามาในหมู่บ้านเราเยอะไหมพี่
ไม่ค่อยเยอะ การทำมาหากินก็เรื่อยๆปานนั้นเรื่อยๆไม่ส่วนมากพวกชาวเรือจะไม่ค่อยไอ้นั่นกับนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ เรา เป็นประมงพื้นบ้านส่วนมากจะหาเช้ากินค่ำแล้วก็จะได้ปลากับไข่ก็ พวกคนไทยแถวๆแถวๆนี้มันก็มีเรื่อยๆแบบนั้น
แม้ภูเก็ตจะเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มาสองสัปดาห์แล้ว แต่ชุมชนชาวเลราไวย์ก็ไม่ได้เป็นพื้นที่เป้าหมายของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่จะทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นจากนักท่องเที่ยวครั้งนี้ แต่ยังโชคดีที่สามารถส่งขายพ่อค้าคนกลางในเมืองได้ และนี่ก็เป็นความสมบูรณ์ของแหล่งอาหารที่ทำให้ชาวเลราไวย์ที่นี่มีอาหารและมีรายได้แม้ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แต่ที่ผ่านมาพวกเขาพยายามช่วยเหลือกันตลอดด้วยการทำกิจกรรมปลาแลกข้าวตั้งแต่ระลอกแรกและทำมาตลอดจนถึงตอนนี้ก็สามารถแบ่งปันช่วยเหลือพี่น้องชาวเลในพื้นที่อื่นที่ได้รับผลกระทบจากการพึ่งพารายได้หลักจากการท่องเที่ยวก็พอได้ประคองตัวในสถานการณ์นี้ไปได้
รู้สึกไงบ้างเขาเอาของมาให้
ดีใจค่ะ
จะกลับ
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
เป็นดีใจดีใจที่เขามา มามา มาให้ครับก็ขอบคุณมากๆครับ
ชาญวิทย์ สายวัน นักข่าวพลเมือง จังหวัดภูเก็ต รายงาน